รู้ไหมเขาเฮ็ดทางอะไรยากไหม
โชว์เขา
โชว์เขาโชว์รถ
โอ้ยว่าจะบอกมึงบ่ยายของหมูของมึงโคตรทุเรศเลย
คำมืดปืดตาพี่น้อง
เฮ้ยเขาเหยียบปล่อยเหยียบ
โอ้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 
หอนโชว์โชว์เออโชว์หอน
ไอ้เต็มคอกอี
เขาว่าเขาจะอัดไปเลยแรงเขาว่าเบิดเขาว่าเบิดอยู่ไหนมันอุ้มวัวพุ่น ตอนนั้นอุ้มล้นบ่อัด อุ้มล้นเลยมั้
เฮียเลยเนาะเฮียเลย
ต่อเฮียเลยเหรอ
<laughs>
เริ่มตั้งกล้องเอาจัดจวดเฮาตั้งกล้องทำไมเฮา
ครับ พอดีสร้างแถวนี้ซ่อมรถบ่ค่อยผ่านนะได้ยินข่าวว่าซั่น
งานเลย
เออซ่อมรถบ่ค่อยผ่านนะก็เลย ผมมาจากสำนักกันเผาผีกันสร้างนะก็เลย เออแวะมาเบิ่งจังหน่อย
แม่นให้นะเว้ย
เออจากหนีมาเลยขึ้นรถเอาแซมมาบ่ยางไว้เลย
รถจมมิดหัว
แต่เบิ่งแกใหญ่เนาะ เฮ็ดจังได๋บัดนี้
ผมมา
บ่เลยใหญ่หน้าเด้อบัดนี้บ่เห็นแกมันจะเครียด
มันกุดเขา ขำนี่มันนี่แม่
มาจากสำนักเผาผีกันสร้างครับ ได้ยินข่าวว่าทางนี้ซ่อมรถบ่ค่อยผ่านไหม เกี่ยวเกี่ยวอยู่กับห้างนี่สินะทางพุ่นเขาบ่ห้างเด้ เออ อย่างมากก็ติดคอติดตู้
เอาเว้นขังเขาบ่ได้บ่
บ่ มันคิดกะกากบาล มันเป็นน็อตเบอร์ 17 อยู่เลย
เอาหลักฐานมันนะ เอาให้เขาเนี่ยเขาทุบบ่ค่อยสนัดนี่ไหม
โอ้
เกี่ยวนะเกี่ยวนะ
มีนี่คุยหมดนี่
รีวิวหมดเลย
รีวิวหมด
ก็ถ่ายแล้วว่าซั่น
มีแนวถ่ายเหรอครับเขาก็ถ่ายมดถ่ายหนูถ่ายหมาถ่ายแมวไว้นำนี่ล่ะ ฮะ
แซ่บพี่น้อง
โอ้
จวดอยู่นี่ล่ะเนี่ย
โอ้ มาฮอดถามหากินข้าวปานจอนนี่เถอะวะ มาแต่ไสอีกว่าสิว่าอยู่
บ่ครับ บ่ครับ
บ่ครับ
มีแต่พระ
มีแต่พระ
บ่ยังหุ่น
โทรรายงาน
แนมติดแต่
พ่อบ่กลับเรื่องพ่อ
เดี๋ยวงัวถ้าได้มานะ
ไปเซ่ไปซื้อหนึ่งงวดได้ไป
เออ
โอ้
ไปซื้อหนึ่งงวดได้ไป
ไปจังไดสิ
ไปอยู่ขี่ตรงไปนี่
มาบ่หันยังสิมาบ่ถึกเนาะเออ
มันก็ปักหมุดให้อยู่ได้ล่ะ
พิกัดปานบอก
ปักหมุดให้อยู่ เขามาพี้มันบอกให้กลับรถเลี้ยวซ้ายไปพุ่นเนาะแซมเนาะ โอ้ มั่วอีหลีว่ะ
ในอยู่รถเสียโดมเด้อ
เออ เออ อันไหน
รถเสียโดม
เออ
รถเพิ่นจม
เออ
อยู่นี่ล่ะเนี่ย อยู่
เข้ามาบ่ว่าซั่น
อยู่เนี่ย อยู่อีหยังนะ บ้านอีหยังนะ โคกกลาง โรงเรียนโคกกลางเลี้ยว
บ้านสระแก้ว บ้านสระแก้ว
บ้านสระแก้ว เออ ยัง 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 ยัง
บ่ได้กลับเด้อ อีกสองสามคืนพุ่นล่ะจังสิกลับ
พอดีตองเก้ามันเปิดแล้วนะ ผมว่าแล้วกันบ่
ได้แบบนี้
มานำกัน รถ เอา รถแซมเคยสิมาได้
ข้ามไฟ ข้ามไฟ
ค่ำอยู่หั่นแล้ว เดี๋ยวเอารถเกี่ยวไปลากรถแซมแล้ว ฮะ แม่น อ้วนม่วนรถงามบ่เป็นตาซื้อดอก มันขี่ไปหน้าบ่ได้แม่น รถม่วนรถม่วนนั่นแหม
ก็ไปเขากับไปเกี่ยวแล้ว คันจมเขาก็ไปเอาขึ้นแล้ว
ข้อยก็ว่าอยู่ รถจมพากันมายืนหยังอยู่นี่ คือบ่ไปหาตัดไม้ตัดขอน
ถึกต้มอีกแล้ว เอ้า เสียตะ รถจมมิดหัวเพิ่นว่า
เหลือแต่เบาะเนาะ
ฮะ
ได้ยินว่าเพชรเจริญจมเหลือแต่เบาะว่ะ ตกสา
ตกสามื้อเช้าก็ตื่นแห้งก็สิมาจมอีกติ
โอ้
เอานี่มา 24
เสียตะพาข่อยเหยียบมาอีก
ว้าย บ่ได้งึดแล้ว งัวควายแหวกฝูงควายมาเลยว่ะ
ไม่ใช่ไปได้ 24 ไหม ฮะ เบอร์ 24
นี่หมู รถห่างมานี่ก็มาอยู่นำนะ ถามอีดี
รถห่าง รถห่างนี่
โอ้
รถห่าง
ญาติกันสิไปอยู่กับสัปเหร่อ
เออ
ญาติกันนะ ญาติอยู่
ไปอยู่กับสัปเหร่อบ่ ฮะ โอ้ รถเขาเกี่ยวเบิดมื้อเบิดคืน รถนั่นนี่ รถนั่นตูดเกี่ยวอย่างเดียว กะว่าค่ำหม่องใดนอนหม่องหั้น
แกจ่มว่าเจ้าของนาบ่เลี้ยงแกว่า เลี้ยงบ่ดีเลยแกว่า
ค่ำใดนอนหั้น แต่ว่าส่วนมากมันสิค่ำอยู่ฮ่มมะขามนั่นล่ะ
ฮ่มมะขามมันแปลน
เออ
ไปมื้อแรกมีแต่หญ้า
พ่นนั่น ข่อยเกียกก็บอกกัน ก็ว่านั่นจน โอ้ย มุ่นหมดแล้วทั้งข้างโพนน่ะ
บอกเอาเต็นท์มากาง
สงสัยพ่อเขามาส่งรถ
ตามติดชีวิตสัปเหร่อ
ว้าย อยู่กับเช่าจนนอนเว้นแน่หยังแน่ซะแล้ว อยู่ข้างโพนจนแปลนเบิดละโพนมะขาม
หากจนตายเลยล่ะ
เทื่อสิแล้วท่งนั่นก็ว่า โอ้ น้ำข้างคูสาน้ำหยังแปลนเบิดแล้วน้ำหมู่นั่น
เอาเดี๋ยวไปทานรถอาจารย์เข้าไปละ อาจารย์เราอย่างผมก่อนตั้ง
ช่วยเขียนว่า
ท่านเบียร์บ่ ท่านตา ท่านเบียร์บ่
บ่ฮู้คือกัน บ่ได้ผ่านหน้าอูเลยมื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ออกเกี่ยวตัว ออกแต่ลุงเหลากับ
กับผู้ดำ
เออ กับผู้ดำ
มึงโดน
หมุนตาม
รถอาจารย์จอด ซ่อมบ่มีไทย
เออ
รถเขาเกี่ยวอยู่พุ่น
คันรถเขาเสียได้หน่อยเดี๋ยวเป่าแล่นมา
เอ้า ว่ารถจมกับฟ้ามาตัวซ้อ
แม่น
โอ้
อาจารย์มันนั่นเสีย มันไปถ่ายเชียร์เด้ มันแต่รถกูห่าง
มันรถเข้าไปแดงอยู่พุ่น เอ้ย เกี่ยวดีกว่า เกี่ยวดีกว่า ว่าซั่น
บ่ได้เลยนี่ สงสัยมันกินข้าว ข้าวลุงเหลาหลาย ไปเข้าไปกินข้าวนำกันก่อน
เฮ้ย
ซื้อเนื้อเลี้ยงกันหมด
เออ ซื้อเนื้องัวเลยเฮา
พอเขายอมเขาเนี่ยนะ
มีสายแบกหลายอยู่นี่ บ่ต้องย่าน
ดีกว่ารถป้ายแดงเยอะเลยครับ รถป๋าเราซ่า
เออ ตึกเกทับบอกเปียแสนเนาะ
มานี่
ขี้บอกเลย
รถอาจารย์จอดบ่ได้เกี่ยวมื้อนี้บ่กล้าไปถ่าย
บ่กล้าไปถ่าย เดี๋ยวเขาสิว่าอาจารย์เฮาเนาะ บ้าบ่
ความยุติธรรมมันอยู่หม่องใดโลกใบนี้
เออ ไม่มี ไม่มี ไม่มีสัจจะในหมู่โจร
มาตรฐานนี่เนาะ
รถอาจารย์เฮาห่างเขาสิถ่ายบ่ บ้าติ เขาก็สิว่าอาจารย์เฮาบ่ขลังแล้วเนาะ
รถเฮาบ่ทันได้เบิด
น้ำลักน้ำลายเลยว่ะ
เสียงดังกงๆเก่งๆ โอ้ย ไม่ผ่าน
เรียบร้อย
อย่าปาด
เฮ้ยฮิโม
มึงไปเอาจอบมาแล้วเสีย
พูดอ่ะโอ้เล่นสุดซับเปลือบ่หุ่นในถังน่ะ โอ้ ว่าแต่สิให้ซับเปลือติดผู้เดียวยังอยากติดนำอยู่ เบิ่งพุ่นอ่ะ
ไปอยู่กับซาเบลอด้นเนาะ
โอ้ย
เขาลืมเฮาแล้วเนาะเออ
ลืมเลยไปอยู่ แต่เศร้าหอดค่ำแล้วคนเนี่ยจะเปลี่ยนมันเหรอ
ห่วยนอนทิกอยู่โพดนั่นจนเปลี่ยนเนาะ
เออ เลี้ยงเขาซับเปลือเด้อ
บอกแกว่า เสียยามใดมันหูน้ำไปเสียข้างต้นไม้เพิ่นว่า
เสียงขาง
โว้ยมันเห็นห่มมาได้รถคันนั้น
ข้างอยู่นี่ ติดตู้ข้าง
เออ
อีก
กะว่ามันเห็นห่มนี่สุบห่มปั๊บหลวดรถสับเปลือนี่
เกี่ยวได้เป็นกะสิคล่องกันละ
โว้ยมื้อเช้ามันขี่ไปเพิ่นสิไปเตะเขาอย่างดีไปฮอดอันลูกเตะตกหายเนาะ พอได้ย่างหาอยู่ทงหน้าเอาแม่โอ้ยสับเปลือดี
เอาตาอีหลีเด้เฮ็ดมันเป็นอันซีรีส์ไปเลยแม่เบิดมือเลยแม่
เอ้า
ยุ่น
ม่วนดิ หมู่เขาบอกก็ม่วนนำใดเฮาบ่ก็ยังม่วนนำ
ถ้ากันยังหลุดยังมันสิเสียเนาะ
ให้ข่อยย่างหาเนาะข่อยย่างหาในป่าเฟียงเอาจะคิดเบิ่งข่อยหาลูกเตะเห็นน่ะ
สิค้างเติบตัว
โอ้ย สับเปลือแล่นฮอดบ้านนั่นแหล้วเดี๋ยวข่อยกำลังสิเชื่อมลูกเตะว่าซั่นเห็นแล้วว่าซั่นโอ้ยแล้วกลับมาได้เทเขาเสยแล้ว สิเทเขาอย่างดีฮื้อลูกเตะข่อยหายไปไสพุ่นมาเอา เรียบร้อย
เบอร์21บ่
ขันแค่อยู่
แม่นบ่ถูกที่ไหม ปลายมันโผล่หลายบ่
ใส่
ปลายตัวเป็นเกลียวไหม
ตัวใด
ลูกเตะมันไหม
ลูกเตะตัวใดวะ
ที่ว่ามันหายน่ะไหม
ลูกเตะท่อส่งเข่าแหม
นั่นแหละ เกลียวมันเหลือหลายบ่ตัวว่ามันหลุดนั่นแหม
มันเหลือหลายอยู่เนี่ยมันสุบเข้าไปซื่อมันบ่ได้เอาหยังล็อกบ่ได้หมุนน็อตเลยเด้ ตัวเตะสายพานในตัวที่พ่วงจากเครื่องมาหาตัวย่อยที่เฮาเฮ็ดกันแหม
รถนั่นนะ
ที่ว่ามันบ่ปั่นบ่ปั่นนั่นน่ะ
เออ
ที่ไหมดูๆนั่นนั่นแหละลูกเตะตัวนั้นแหละตกหาย
เอามันบ่ได้ขันน็อตบ่ลูกเตะนั่นน่ะ
มันตกทั้งแขนมันเลยแม่ดม
โอ้แขนน่ะตก
เออหลุดหายเลยไอ้ตัวลูกหมากที่เฮาขันน็อตเบอร์12 14น่ะก็หลุด
อืม
ตกหายเลย
บอกแก้วดามจอบไม่กดลงมาแม่ว่าซั่นต้องใส่ดอกลูกเตะ
เว้ยได้ไปเอาเก็บมาได้กับน็อตเชื่อมขังเลยแล้วบัดนี้
ยางกันฝุ่น
มันบ่ค่อยมักน็อตได้รถคันนั้น มันมักหัวแก๊สกับรถเชื่อม
แต่เขาจ้างเกี่ยวมาเนาะ
เชื่อมอย่างเดียวนะ
เชื่อมอย่างเดียว
รถบ่คันมันนักยังนักจะขี่เชื่อม
ให้ลิกหัวตัวนี้
เรียบร้อย
นี่ว่าอย่างนี้
นี่ครับเบิ้งรถห่างครับเบิ้งรถห่างครับมาหอดใบแท็กกระหลวม ย่อยเผาท้ายเครื่องกระแตก
รถผลิตมาบ่ได้มาตรฐานอยู่สิไปแท็ก
สู่รถซับเปลือบ่ได้ครับอีหลีเว้าเลย
เออ
กล่าวเอาเลยสู่รถซับเปลือบ่ได้คอยเกี่ยวคอยสอมหันคอยฮู้คอยฮู้ไหม โอ้ นั่นเห็นบ่มาหอดใบแท็กกระหลวมซับเปลือบ่มีหลวมเด้จัน
บ่เคยเช็คดิ
<laughs> เพราะว่าบ่เคยเคาะนะ
บ่เคยขอ
โอ้น้ำหลายใช่ปะ
เดี๋ยวสิตัดสลัดต้นแล้วให้น้องแซม
โอ้ ยุ่งไง
มันมีคนจับต่อเลย อู้ หนัก
คันสัปเหร่อจอดซ่อมนำน้ำนี่บ่ หายหมด น็อตตกแน่ หัวบล็อกตกแน่ กุญแจตกแน่ หมด กระสอบอยู่หั่นบ่มีเครื่องมือเหลือดอก
เราใช้เสียงนะ
แน่นแล้ว
มีแต่เสียงซะหมดเลยเนาะ หน้าแดงว่ะ หน้าแดง
งวกขึ้นมาหน้าตามันก็ริ้วข้างหนึ่ง
เว้ย มาบ่ได้บอกได้เกี่ยวเขาอยู่ยงยงอยู่ กลับรถบ้านเลยกับแซม แซมจอดใบดม รถแซมจอดใบดม
ออกเด้อ รถขวางอยู่นั่นแหละ
หน้าแดง
มีแต่เสียงเนี่ย
เร็วเด้อจานเอ้ย โทรศัพท์มาอีกเลย งานเข้าไปเลย
วงเวียนกำลังสิออกมาก็แซมขี่มาบ่ทันฮอดหน้าวัด
ขึ้นแล้ว
โอ้โห เรียบร้อยได้เลี้ยวรถกลับบ่อย่างเร็วเลย
เอาสิไป
รถขึ้นแล้ว ส่งพิกัด
ออกเมืองว่าคนละโลไป เดี๋ยวมือยังขึ้นมานี่มันบ่มีแสงนะเนาะ
โอ้ย อย่าว่า
แซม
ฮะ
เอาบ่
เอายัง
ออกคนละโลหนึ่งงัวอีก ออกตื้มอีก มือเจ้าขึ้นนะ เพชรเจริญจมเนี่ย
เอา จก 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 แต่ว่าเจ้าต้องถ่าข่อยเด้ เจ้า
ข่อยเสียแต่เนื้อซื่อๆ เขาเจ้าขึ้นแต่ขึ้นนี่
เออ เจ้าต้องขึ้นเนื้องัวข่อย 2 โล
แต่จะระบีซอยผมเนี่ย
บ่แค่มาจักบ่เล่นจักบ่เล่นนำบ่ทันละได้นี่
เออ แล้วมันจมหรือไม่จมเนี่ย
เดี๋ยวก่อน หูอีกดอก
ยังอยากหู
เก็บแห้งไว้ดีกว่า
เก็บแห้งไว้
ไอ้หมูไปซื้อเลยเด้อหนึ่งงัวนี่
เดี๋ยวเอาไปไหน เดี๋ยวตามรถ
อย่างเราเขานำก้มหนึ่ง
ตามรถโฮโลไปเลย
อย่างเราเขานำก้มหนึ่ง
กินแม่งอยู่นี่นะ เมียบ่โทรนำมันม่วนมันรู้
เขาบ่โทรนำดอก มีแต่แม่ว่าคนสิโทรนำแม่เฒ่า
นี่แหละลูกเขยดีเด่นเนาะ
โอ้ แม่เฒ่านี่
บ่แม่นดอก
แน่นอน
แกเห็นบักเบียร์ขี่รถกายหน้าบ้านคู่มื้อนะ
ย่านอยู่
ที่รถนั่งจอบรถเนี่ยเนาะ
เออ จอบอยู่ จังไหนมันสิรถแต่กระจกมาอื่นกูดอ
เคยไปทำมาเนาะ
มันเท่าไหร่จักไรวะ เขาบอกมากันนะ
โอ้ กี่เงินแล้วเว้ย บวก 550 โอ้ บวก 600 แล้ว คูณ 600 อ่ะ
บ้าบ่เจ้านี่ค่อยไล่ละ 700
แม่นบ่
แม่นเหรอเนาะ
เนื้องัวต่างหาก เราอีกต่างหาก
กินนำกันเบิด แต่หามบอกทางบ้านนำว่าซั่นถ้าขายเขาได้เท่าไหร่
เขาหูแล้วไม่เท่าหูแล้ว
แม่นบ่ โอ้
โอ้โห นับเลย
ดินหาย แต่ว่าดินตกน้ำ
ใช้จมอยู่ไสเว้น
ปูนติดคลองพุ่นย่างไป
เกือบ 2 โล
อยู่ว่า
แม่น น้ำมันย่างไปหาคลอง
บ่ เขาบอกว่ารถจมเนาะ ล้อมันมานี่ ใช่ กิโลกว่าน่ะ เอาย่างไปพุ่น
โอ้
ไม่อยากไปเลยเด้ ไกลโพด รถมอไซค์ก็ไปบ่ได้ ต้องอ้อมไปพุ่น
อ๋อ ย่างไปนี่บ่ ไปบ่ข้ามบ่ได้บ่นี่
ไปได้ มันไกล
ย่างได้
ไปได้
ย่าง เรื่องย่างเนี่ยย่างโค้ง
คิดว่าปีกายน่ะ ค้ำไม้ตั้งแต่นี่แหม ไปฮอดพุ่นน่ะ รถจมน่ะ
โอ้
ย่างสี่ขาน่ะ ไม้ค้ำขาก็หลุดอีกมื้อนี้
สร้างเอี่ยวมาได้อยู่
จนช่างเอี่ยวมาเลย ล้างแผลให้อยู่นี่ ทรมาน
เดี๋ยวถ้าติดตามกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ